อันนี้ก็เป็นฟากไม้ไผ่ที่ผ่านการแช่น้ำยาเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานเพียงแต่ขัดแต่งอีกนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยเนาะ ฟากไม้ไผ่นี้ถ้าไม้แช่น้ำยาเราก็ผมก็จะแนะนำผมก็จะใช้แต่พวกฟากฟากไผ่ซางหม่นนะ นะครับผมถ้าแช่น้ำยาแล้วถ้าไม่แช่ก็ราคา ยี่สิบ กว่าบาท สามสิบ กว่าบาท มันก็ค่อยๆขึ้นไป ผมจะขายขายตามขนาดและความกว้างของไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่แผ่นเล็กก็ราคาก็จะถูกครับ ถ้าแผ่นใหญ่ๆราคาก็จะสูงหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็ยังไม่เอาแบบที่ว่าไม่แช่น้ำยาอย่างเงี้ยบางคนก็เอาแช่น้ำยาแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับผมสภาพฟากที่ยังยังยังไม่ได้ล้างนะอันนี้ผมตากไว้เอาขึ้นบ่อมาเสร็จแล้วก็ตากไว้ครับผม ตากไว้บางคนก็บอกว่าเออช่วยขัดให้หน่อยดิก็คิดเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับผม ฟากไอ้พวกงานทำฟากทำอะไรพวกเนี้ย ฤดูกาลที่เหมาะที่สุดนะผมแนะนำให้ทำตั้งแต่ช่วงเดือนประมาณตั้งแต่เดือนอ่าเดือนพฤศจิกานะพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเท่านั้นเองครับผม ที่จะที่จะเราจะทำไอ้การเพราะว่าฟากไม้ไผ่เนี่ยมันต้องมีการที่ว่าอบ อ่าต้องต้องต้องให้ต้องให้เขาโดนแดดนะ ถ้ามันไม่มีแดดเนี่ยโอ้โหลำบากครับผม อ่าตากกว่ามันจะขึ้นเหลืองอย่างนี้ได้นะ ใช้เวลานานเลยล่ะครับ ถ้าตากแห้งประมาณนี้อีกสักสองวันหน้าผมก็น่าจะเก็บเข้าเก็บเข้าสต็อกได้แล้วครับ ถ้ามันไม่แห้งนี้เราเก็บเข้าสต็อกไม่ไม่ไม่ได้นะ อ่าเดี๋ยวรามจะขึ้นอะไรขึ้นหลายๆหลายๆอย่างเนาะ อันนี้เราตากให้มันแห้งเสร็จใช้งานนู่นน่ะถ้าอยู่ในร่มนี้ใช้งานได้หลายเป็นเป็นร้อยปีมั้งเนี่ยว่าสี่ห้าสิบปีได้สบายๆในรุ่นหนึ่งนี่นะ อ่าถ้าเราไม่ไอ ถ้าเราอยู่ให้มันให้มันอยู่ในร่มนะกั้นห้องทำผนังทำเพดานทำพื้นอย่างเงี้ย อ่าพี่ๆเขาก็ต้องคัดคัดไซส์เอาแบบว่าจะเอารวม หรือว่าจะเอาคัดตอนหลังมาจะทำเป็นเป็นไซส์ขนาด ขนาดอ่าจะเอาเอาเป็นขนาดดีกว่าครับมันจะได้ชัวร์เนาะ อ่าแล้วแล้วก็พี่ๆเขาก็สบายใจด้วยนะผมก็จะทำฝ้าขนาดตั้งแต่ยี่สิบเซนถึงยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าอ่ายี่สิบถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบถึงสามสิบห้าอย่างเงี้ย สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนอย่างเงี้ยเนาะกับงานฟากไม้ฟากไม้ไผ่เราเราจะคัดเกรดไปให้ลูกค้าเนาะลูกค้าจะเอาไปทำผนัง ลูกค้าจะเอาไปทำเป็นพื้นอย่างเงี้ย อ่าแต่ละอันนี้มันใช้งานไม่เหมือนกันนะ ถ้าติดผนังเพดานผมก็จะใช้ฟากอ่าบางๆหน่อยที่คุมหลังคาอย่างเงี้ยถ้าเอาทำพื้นผมก็ต้องคัดแบบหนาๆได้เวลาให้มันรับน้ำหนักได้เวลาเราเหยียบอะไรได้มันจะก็จะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับผม อ่าฟากไม้ไผ่นี่อ่าถ้าแช่ไอเราไม่แช่น้ำยาเนี่ยราคาก็จะถูกอยู่แผ่นหนึ่งประมาณสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่าถ้าเป็นแช่น้ำยาก็เริ่มต้นที่แผ่นละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยกว่ามีหมดอะราคาอยู่ที่ขนาดและไซส์ของไม้ไผ่เนาะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นฝ้าขนาดสูงความสูงสามเมตรเนาะ จะทำสามเมตรหกเมตรที่พี่เขาก็สั่งทำเอาได้ครับผมแต่ว่าฟากไม้ไผ่เนี่ยยิ่งยาวราคาก็จะยิ่งแพงนะ ถ้าไอ้ สั้นๆสองเมตรก็ก็ทำแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการจัดส่งนะครับผม นู่นอันนี้ก็ตากยาวไปนู่นเลยครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมกับฟากไม้ไผ่นะการในการแช่ ในการแช่ผมก็แช่ธรรมดานี่แหละครับผมแช่รอบหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นฟากก็รอบละสี่ร้อยกว่าแผ่นครับ ที่นี่มันไม่ไม่ใช่บ่อใหญ่นะทำเป็นทำเป็นขนาดเล็กๆเอาให้พี่เขามาเรียนรู้และศึกษาแล้วก็เอากลับไปทำที่บ้านได้ด้วยเนี่ยผมก็ใช้แค่ถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับ อ่าแช่เสร็จแล้วก็ขึ้นสต็อกไว้อย่างเงี้ยรอบหนึ่งก็แช่ประมาณเจ็ดวัน ฟากไม้ไผ่นี่ไม่ได้ไม่ได้แช่นานเป็นสิบห้าวันนะ ผมก็จะแช่ประมาณรอบรอบละเจ็ดวันเจ็ดวันอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งก็อ่าแช่ได้ไม่เยอะหรอกครับเดือนหนึ่งก็แช่ได้แค่สี่ร้อย อ่าสี่สี่สี่เจ็ดยี่แปดเดือนหนึ่งผมแช่ได้แค่สองพันกว่าแผ่น เต็มที่ได้ได้แค่นั้นนะครับผม อ่ากับการแช่แบบแช่ฟากไม้ไผ่นะครับผม